อดีตผู้บังคับบัญชากองทัพสหรัฐส่งแผนนาโต้บุกซาโปริเซียเจอรัสเซียแก้เกมทันควันแค่ 20 นาทีหน่วยรบเทพเกือบร้อยกระจุยจากที่มีรายงานถึงการบุกโจมตีครั้งใหญ่ของกองกำลังผสมที่อยู่ภายใต้การสนับสนุนของนาโต้ทำให้ยูเครนต้องสูญเสียทั้งกำลังพลและยุทโธปกรณ์จำนวนมากรวมทั้งหน่วยรบชั้นดีจากตะวันตกที่พยายามฝ่าแนวหน้าทำลายกองทัพรัสเซียทั้งนี้ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นถูกเปิดเผยจาก Blockdit World Update ที่ได้มีการโพสต์ข้อมูลนำเสนอไว้ว่าขณะนี้ทั่วโลกกำลังจับจ้องการประลองกำลังทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 8 ทศวรรษระหว่างฝ่ายนาโต้และสัมพันธมิตร 50 ชาติที่มีการขนหน่วยรบมหาเทพอาวุธเทพดีๆตัวเปลี่ยนเกมบุกตะลุยครั้งใหญ่รัสเซียชาติเดียวว่าผลจะออกมาเหมือนรอบปีแรกที่ผ่านมาหรือไม่ที่ฝ่ายสัมพันธมิตรชนะยับเยินในโลกข่าวสารแต่แพ้ย่อยยับในโลกความจริงและเสียดินแดนในยูเครนเพิ่มให้รัสเซียทีละน้อยสื่อ The Telegraph อังกฤษรายงานว่านายพลเบนฮอสอดีตผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐประจำยุโรประบุว่าความล้มเหลวย่อยยับจากการบุกในสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเพียงกลอุบายสร้างความสับสนให้กองทัพรัสเซียเพราะกองทัพสัมพันธมิตรได้นำตำราโครงสร้างการบัญชาการแบบตะวันตกมาใช้ผู้บังคับบัญชาระดับล่างสามารถเริ่มโจมตีและใช้โอกาสที่เห็นแนวหน้าโดยไม่ต้องทำตามคำสั่งที่ได้รับมาแต่ผู้บัญชาการระดับถัดไปจะรวบรวมความสำเร็จนี้เป้าหมายคือการทุ่มกำลังพลไพร่พลและอาวุธหมดหน้าตักบุกตะลุยฝ่าแนวหน้าไปถึงชายทะเลอาชอฟตัดขาดแหลมไครเมียแล้วจะมีชัยชนะต่อรัสเซียไม่ต้องทำลายสะพานเคิร์สโดยขีปนาวุธสตอร์มชาโดหรืออาวุธอื่นๆของสหราชอาณาจักรไว้ชีวิตปล่อยให้ทหารรัสเซียใช้สะพานนี้ล่าถอยหนีไปจากนั้นฝ่ายสัมพันธมิตรก็จะรื้อทำลายสะพานเหล่านี้ทิ้งยึดแหลมไครเมียพร้อมทำลายฐานทัพเรือรัสเซียที่เมืองท่าเซวาโทพอลให้หมดพังสิ้นแล้วกวาดล้างสังหารทิ้งหรือจับชาวรัสเซียหลายล้านคนบนคาบสมุทรไครเมียบังคับให้ประธานาธิบดีปูตินต้องมอบแหลมไครเมียเพื่อที่จะยึดทะเลดำทั้งหมดจากรัสเซียส่วนดินแดนอื่นๆถือว่าเป็นความพ่ายแพ้ของฝ่ายสัมพันธมิตรและชาติตะวันตกสิ้นคำแนะนำแผนการจากเขาทหารฝ่ายสัมพันธมิตรหน่วยรบมหาเทพกองพลชั้นยอดที่สุดที่ได้รับการฝึกฝนหนักและทันสมัยตามมาตรการของนาโต้และใช้อาวุธแพงดีๆตัวเปลี่ยนเกมที่ส่งมาจากชาติตะวันตกพวกเขาฮึกเหิมมากเคลื่อนพลยิ่งใหญ่บุกตะลุยโจมตีแนวหน้าชั้นแรกเส้นสีเทาชายแดนแคว้นซาโปริเซียแต่ถูกกองทัพรัสเซียสวนกลับด้วยลูกยาวหาลูกปืนใหญ่นำวิถีระยะ 40 กิโลเมตรจากภายใน 20 นาทีพวกเขาสูญเสียอย่างหนักทหารเทพประมาณ 50 นายร่างกระจัดกระจายขาดกระเด็นเป็นโกโก้ครันจากแรงระเบิดมหาปลัยพร้อมกับทหารระดับหัวหน้าที่เก่งที่สุดพวกเขากลับบ้านเก่าไปโดยไม่ทันรู้ว่าโดนอะไรเข้าไปส่วนอีก 30 นายบาดเจ็บหรือถูกจับเป็นเชลยสูญหายไปกับสายลมและแสงแดดไม่ได้กลับมารถหุ้มเกราะเทพดีๆตัวเปลี่ยนเกม 5 คันพังยับถูกทำลายภายในชั่วโมงแรกทหารเทพที่ยังรอดระสำระสายท่ามกลางหาฝนเหล็กลูกปืนใหญ่ที่ตกลงมา 3 ทิศทางจากท้องฟ้าไม่หยุดหย่อนตลอดเวลาเสียงตูมระเบิดกัมปนาทรอบตัวพวกเขาต้องหมอบราบและก็รอจังหวะวิ่งมินิมาราธอนหนีจากสนามรบกลับไปโดยไม่มีรถถังและรถหุ้มเกราะไม่สามารถทำอะไรรัสเซียได้เลยแม้แต่นายเดียวที่ปวดร้าวคือคืนที่ผ่านมากองทัพรัสเซียส่งโดรนแว้นพลีชีพเกรัน 2 ไปบินป่วนเมืองท่าโอเดสซาส่งผลให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศเทพนาโต้ยิงจรวดขึ้นสกัดแต่วืดตกใส่อาคารที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หนึ่งในหลายพันแห่งที่ปฏิบัติการอยู่ทั่วยูเครนคอยหลอกลวงช่อฉนโทรหาพลเมืองรัสเซียให้โอนเงินบัดนี้จรวดเทพได้ตกลงมาทำลายออฟฟิศนั้นพังยับไปเสียแล้วหัวร้อนทั้งสภาสวิสเซเลนสกี้จุนเรียกร้องให้เปลี่ยนนโยบายต่างประเทศและส่งอาวุธช่วยยูเครนซัดไม่แคร์ถูกกดดันจากสหรัฐและตะวันตกจากกรณีเมื่อวานนี้ 15 มิถุนายน 2566 สำนักข่าว RT ของรัสเซียได้มีการรายงานว่าพรรคที่ใหญ่ที่สุดในสภานิติบัญญัติของประเทศได้มีการออกมากล่าวสุนทรพจน์โดยผู้นำยูเครนประธานาธิบดียูเครนโวโลดิมีร์เซเลนสกี้กล่าวการปราศรัยต่อรัฐสภาสวิสผ่านวิดีโอลิงก์เมื่อวันพฤหัสบดีเรียกร้องให้ฝ่ายนิติบัญญัติแก้ไขนโยบายของประเทศเกี่ยวกับการส่งออกอาวุธและระดมการสนับสนุนเพิ่มเติมในการสู้รบกับรัสเซียสุนทรพจน์ดังกล่าวจุดชนวนความขัดแย้งตั้งแต่ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นโดยฝ่ายประชาชนที่ใหญ่ที่สุดในรัฐสภาคว่ำบาตรเพราะมองว่าเป็นการแทรกแซงกิจการของสวิตเซอร์แลนด์ในคำปราศัยของเซเลนสกี้เรียกร้องให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอนุญาตให้ส่งออกและส่งออกซ้ำของยุทโธปกรณ์สงครามที่ผลิตในสวิตเซอร์แลนด์ไปยังยูเครนและดำเนินการเพิ่มเติมกับผู้มีอำนาจของรัสเซียฉันรู้ว่ามีการพูดคุยกันในสวิตเซอร์แลนด์เกี่ยวกับการส่งออกอาวุธสงครามเพื่อปกป้องยูเครนนั่นจะมีความสำคัญเราต้องการอาวุธเพื่อฟื้นฟูสันติภาพในยูเครนเซเลนสกี้กล่าวสุนทรพจน์ดังกล่าวถูกเพิกเฉยโดยพรรคประชาชนฝ่ายขวาซึ่งได้ที่นั่ง 53 ที่นั่งในสภาล่าง 200 ที่นั่งสภาแห่งชาติเช่นเดียวกับ 6 อานัตในสภาสูง 46 ที่นั่งในสภาแห่งรัฐพรรคสาบานว่าจะคว่ำบาตรทันทีหลังจากที่มีการประกาศเมื่อเดือนที่แล้วโดยให้เหตุผลว่าจะเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศสวิตเซอร์แลนด์อย่างร้ายแรงเราเข้าใจว่าประธานาธิบดียูเครนต้องการทำทุกอย่างเพื่อปกป้องยูเครนแต่เราต้องไม่ยอมให้ตัวเองถูกกดดันในประเด็นการคว่ำบาตรหรือการส่งมอบอาวุธอัลเฟรดเฮียร์สส พรรคประชาชนกล่าวการเชิญบุคคลภายนอกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักสำหรับสภานิติบัญญัติของสวิตเซอร์แลนด์โดยมีเหตุการณ์ดังกล่าวเพียงไม่กี่ครั้งนับตั้งแต่ปี 1970 นอกจากนี้คำปราศัยของเซเลนสกี้ยังเป็นคำปราศัยต่อรัฐสภาครั้งแรกโดยผู้นำต่างประเทศผ่านวิดีโอลิงก์ภาพลักษณ์อันยาวนานของสวิตเซอร์แลนด์ในฐานะประเทศที่เป็นกลางได้เสื่อมเสียไปบ้างแล้วจากการตัดสินใจของเบิร์นที่จะเข้าร่วมการคว่ำบาตรที่เกี่ยวกับยูเครนของตะวันตกต่อรัสเซียถึงกระนั้นประเทศนี้ปฏิเสธคำขออย่างต่อเนื่องที่จะอนุญาตให้มีการส่งออกซ้ำอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ผลิตในสวิตเซอร์แลนด์ไปยังเคียฟแม้จะมีแรงกดดันจากประเทศตะวันตกอื่นๆรวมถึงสหรัฐเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาสภาแห่งชาติได้มีการออกร่างกฎหมายที่จะอนุญาตให้มีการขนส่งดังกล่าวโดยปฏิเสธข้อเสนอแก้ไขกฎหมายยุทโธปกรณ์สงครามแห่งชาติกฎหมายที่เรียกว่าเล็กยูเครนเรียกร้องให้มีการผ่อนผันชั่วคราวจนถึงสิ้นปี 2568 ซึ่งจะอนุญาตให้มีการส่งมอบยุทโธปกรณ์สงครามที่ผลิตในสวิตเซอร์แลนด์ให้กับเคียฟเป็นการเฉพาะ สหรัฐกระอักแอฟริกา 62 ประเทศฮือเลิกใช้ดอลลาร์รัสเซียส่อเลิกสัญญาส่งก๊าซผ่านยูเครนจ่อทำโรงงานเยอรมันเจ๊งระนาวจากกรณีที่หลายประเทศเริ่มมีการเทเงินดอลลาร์ออกและหันไปใช้เงินสกุลอื่นหรือเงินสกุลท้องถิ่นแทนในการค้าระหว่างประเทศล่าสุดวันที่ 15 มิถุนายน 2566 ดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางบล็อกดิตถึงกรณีดอลลาร์และการซื้อขายก๊าซของชาติยุโรปว่าอนาคตที่มืดมนของเปโตรดอลลาร์ประธานาธิบดีเคนยาคือนายวิลเลียม รูโตได้มีการกล่าวในที่ประชุมเรียกร้องให้กลุ่มประเทศในแอฟริกาทั้งหมดยกเลิกการใช้เงินสกุลดอลลาร์เสียเมื่อต้องค้าขายระหว่างกันผู้นำชาติแอฟริกาจำนวนมากปรบมือให้กับสิ่งที่เขาเสนอกลุ่มประเทศแอฟริกามีทั้งหมด 62 ประเทศมีประชากรรวมทั้งหมด 1.4 พันล้านคนถ้าทุกประเทศเลิกใช้เงินดอลลาร์ที่มีในประเทศเหล่านี้ก็จะมีการไหลกลับไปสู่สหรัฐอเมริกาและทำให้เกิดเงินเฟ้อมากยิ่งขึ้นไปอีกช่วงปลายปีนี้เงินสกุลดอลลาร์จะเซกว่าเดิมหลายเท่าเมื่อประเทศต่างๆทั่วโลกเป็นสมาชิกบริกกันเป็นส่วนใหญ่แล้วนอกจากนี้ในวันเดียวกันดร.ประถมพงษ์ยังได้มีการเปิดเผยข้อมูลถึงความสุ่มเสี่ยงของชาติยุโรปต่อการพึ่งพาก๊าซของรัสเซียว่าเยอรมนีสุ่มเสี่ยงจะปิดอุตสาหกรรมภายในประเทศสิ้นปีพ.ศ. 2566 นี้รัสเซียและยูเครนจะหมดสัญญาส่งขายก๊าซกันโดยฝ่ายรัสเซียจะเป็นฝ่ายส่งออกก๊าซผ่านมาทางยูเครนซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านเพื่อขายให้ยูเครนด้วยและประเทศอื่นๆกล่าวคือออสเตรเลีย สโลวาเกีย อิตาลี และฮังการีโดยยูเครนได้ค่าธรรมเนียมผ่านประเทศด้วยแต่ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันรัสเซียไม่อาจที่จะต่อสัญญาถ้ารัสเซียตัดสินใจไม่ต่อสัญญาโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งในเยอรมนีจะเดี้ยงและอาจจะยุติกิจการลงก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2566 สำนักข่าว Russia Today และ Military Review ได้รายงานว่าประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงของฝรั่งเศสได้ขออนุญาตซีริล รามาโฟซา ประธานาธิบดีแอฟริกาใต้เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดบริกส์ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมปีนี้ที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กตามรายงานของลูปิยองฉบับภาษาฝรั่งเศสที่อ้างแหล่งข่าวรามาโฟซารู้สึกแปลกใจกับคำขอดังกล่าวจากมาครงและก็ยังไม่ได้ให้คำตอบแก่ผู้นำฝรั่งเศสแอฟริกาใต้กำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการให้สิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวแก่ผู้นำของประเทศที่ไม่ได้เป็นสมาชิกของบริกส์อย่างไรก็ตามมีรายงานด้วยว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียหารือกับประธานาธิบดีแอฟริกาใต้เพื่อเตรียมพร้อมในเรื่องของการจัดประชุมสุดยอดครั้งต่อไปในรูปแบบรัสเซียและแอฟริกาซึ่งจะจัดขึ้นที่เมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเช่นเดียวกับการประชุมสุดยอดกลุ่มบริกส์ที่จะมีขึ้นและมีกำหนดจัดขึ้นในเดือนสิงหาคมที่เมืองโจฮันเบิร์กในระหว่างการหารือผู้นำของประเทศต่างๆได้มีการแสดงความพร้อมที่จะดำเนินการประสานงานต่อไปในเวทีระดับระหว่างประเทศสหรัฐผวารัสเซียรีบส่ง F-22 ประจำเพิ่มในซีเรียขณะที่กูรูทหารเทียบชัดสู่ 57 มอสโกเหนือกว่าเครื่องบินรบอเมริกาจากกรณีที่เมื่อวานนี้ 15 มิถุนายน 2566 สำนักข่าว RT ได้มีการรายงานว่าสหรัฐมีการส่งเครื่องบินรบไปยังตะวันออกกลางเพิ่มเติมโดยเจ้าหน้าที่อเมริกันได้ประกาศการติดตั้ง F-22 โดยอ้างถึงปฏิบัติการทางอากาศของรัสเซียกองทัพสหรัฐได้มีการส่งเครื่องบินรบเพิ่มเติมไปยังตะวันออกกลางหลังจากกล่าวหารัสเซียว่ากิจกรรมทางเครื่องบินไม่ปลอดภัยมากขึ้นเรื่อยๆในภูมิภาคนี้รวมถึงระหว่างหลายเหตุการณ์ในซีเรีย F-22 Raptor พร้อมฝูงบินขับไล่ที่ 94 ได้รับการติดตั้งจากฐานทัพอากาศแลงลีย์ในเวอร์จิเนียตามข้อมูลของกองบัญชาการกลางหรือว่าเซนคอมซึ่งดูแลปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐในตะวันออกกลางเอเชียกลางและบางส่วนของแอฟริกาการตัดสินใจดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงหลายแง่มุมของการสนับสนุนและขีดความสามารถของสหรัฐหลังจากเครื่องบินรัสเซียมีพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยและไม่เป็นมืออาชีพมากขึ้นเรื่อยๆเซนคอมมีการกล่าวในการแถลงเมื่อวันพุธเจ้าหน้าที่เพนตากอนกล่าวหามอสโกว่าบินโดยประมาทเหนือฐานทัพสหรัฐในซีเรียในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยนายพลเอริก คูริราหัวหน้าเซนคอมอ้างว่ามีการขัดขวางอย่างมากในการดำเนินการยั่วยุตั้งแต่เดือนมีนาคมในการให้สัมภาษณ์กับ Wall Street Journal ในเดือนเมษายนพลอากาศโทอเล็กซัส กริเควิชเตือนว่าความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นอาจจะนำไปสู่การคำนวณผิดในหมู่นักบินรัสเซียและอเมริกันที่ปฏิบัติการในซีเรียโดยระบุว่ามีเหตุการณ์แยกกัน 60 เหตุการณ์ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายนเพียงอย่างเดียว มอสโกกล่าวหาวอชิงตันในลักษณะเดียวกันว่ามีพฤติกรรมไม่เป็นมืออาชีพในซีเรียเมื่อเดือนที่แล้วพลเรือตรีโอเลกคูรินอฟรองหัวหน้าศูนย์รัสเซียเพื่อการปรองดองของฝ่ายที่ต่อสู้ในซีเรียกล่าวว่าเครื่องบินรบของอเมริกายังคงละเมิดอย่างร้ายแรงต่อโปรโตคอลคล้ายความขัดแย้งนักบินของกองทัพอากาศสหรัฐยังคงเปิดใช้งานระบบอาวุธเมื่อเครื่องบินของกองทัพอากาศรัสเซียกำลังเข้าใกล้การบินและทำการบินตามแผนในภาคตะวันออกของซีเรียปัจจุบันสหรัฐมีกองกำลังภาคพื้นดินประมาณ 900 นายในซีเรียและดำเนินการเครือข่ายฐานทัพอากาศทั่วภูมิภาคการติดตั้งเครื่องบินใหม่มีขึ้นหลังจากเซนคอมกล่าวว่าจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับท่าทางการป้องกันของสหรัฐในตะวันออกกลางด้วยทรัพย์สินทางเรือเพิ่มเติมโดยสาบานว่าจะดำเนินการลาดตระเวนอย่างเข้มงวดในอ่าวเปอร์เซียเพื่อตอบสนองต่อการกระทำที่สั่นคลอนของเตหะรานโดยก่อนหน้านี้ผู้เชี่ยวชาญทางทหารของรัสเซียได้มีการเปิดเผยกับสำนักข่าวทัสเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2021 ต่อการให้ความเห็นสื่อตะวันตกบางรายที่อ้างว่าเครื่องบินขับไล่สู่ 57 ของรัสเซียล้าหลังกว่าเครื่องบินขับไล่ F-22 และเครื่องบินขับไล่ F-35 ของสหรัฐเขากล่าวว่าเครื่องบินขับไล่สู่ 57 เหนือกว่าพวกมันจนถึงตอนนี้ในแง่จำนวนและความหลากหลายของระบบอาวุธยิ่งไปกว่านั้นแนวทางการแก้ไขปัญหาล่าสุดเช่นนักบินที่ 2 ในฐานะระบบที่อำนวยความสะดวกการควบคุมเครื่องบินและปฏิบัติการรบเรดาร์ที่ครอบคลุมรอบตัวที่เห็นทุกอย่างและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ล้ำยุคบนเครื่องบินขับไล่สู่ 57 ทิ้งให้คู่แข่งเช่นสหรัฐตามหลังไปไกลสหรัฐได้ให้ความสำคัญกับขีดความสามารถการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงเมื่อใช้สันดาปท้ายสัญญาณอินฟราเรดที่ต่ำความคล่องแคล่วการเคลื่อนที่การบินขึ้นระยะสั้นระบบเอวิโอนิกขั้นก้าวหน้าความสามารถพหุภารกิจการเชื่อมโยงเครือข่ายเป็นศูนย์กลางเป็นหลักเกณฑ์สำคัญของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 เป็นเวลานานที่เชื่อว่ามีเพียงเครื่องบินขับไล่ F-32 และเครื่องบินขับไล่ F-35 เท่านั้นที่สามารถถูกเรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 แต่เครื่องบินเหล่านี้ขาดสัญญาณเรดาร์ดังนั้นมันจึงถูกยิงตกได้ง่าย